자,
ไอ้แน็กไม่อยู่แล้วนายจะบอกให้ยูอ่ะต้องต้องแต่งงานกับไอ้แน็กไอ้แน็กมีที่ดินเยอะ
찰리랑 꼭 결혼해야 된다고 땅이 많 아가지 고 엄청
มันรวยมันรวยแต่งกับมันเลย
자,
ไอ้แน็กไม่อยู่แล้วนายจะบอกให้ยูอ่ะต้องต้องแต่งงานกับไอ้แน็กไอ้แน็กมีที่ดินเยอะ
찰리랑 꼭 결혼해야 된다고 땅이 많 아가지 고
มันรวยมันรวยแต่งกับมันเลย
엄청 부자라고 꼭 결혼해야 된대요.
แล้วมันน่ะชอบยู มันน่ะชอบยูมันเคยโทรบอก
어차 피 찰리가 가민님 꼭 결혼할 결혼
เพราะว่าตอนสัมภาษณ์ในแฉไงมันบอกว่ามันคุยกับคนอยู่
วางแผนแล้ววางแผนแล้ว
인터뷰 할 때도 막 친구
แล้วมันก็บอกว่า
เอาอีกเอาอีกเอาอีกแน็กยังไม่มาไม่ไม่เร็วเร็วเร็ว
분들이 랑 엄청 좋 다고 하
แล้วมันชอบอยู่อยู่กับเกาหลีแล้วอยู่ต้องมานี่นะ
เออ
그리고 한 국 갔다가 꼭 태국에 다시 와야 된다고 하셨어요.
무조건 아 근데 걱정 안 하셔도 되고 한국에 어 한국에서 일 정리하고 어 오랫동 안 있을 예 정으로
สมบัติมันเยอะ สมบัติมันเยอะ สมบัติมันเยอะ
เอาอีกเอา อีกมีอะไรมาล่ออีก
มีมันมี
돈 엄 청 많고
เอาอีก
มันมีรถหลายคันมีเครื่องบินมีบ้าน
땅도 많 고 집 도 많 고
I know, I know, 찰리, 찰리, many, many home and many 땅, 땅, 땅 뭐라고 하죠?
ตั้งตั้งคืออะไร
땅이 많은 것도 알고 있는데
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
제가 바라는 거는 조금만 이렇게 좀, 좀
ไลฟ์เลยคุณไลฟ์เลย
그 많은 것들 을
ขายหน่อยไป
알고 있는데
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
제가 바라는 거는 조금만
มาแล้ว
좀, 좀
ไลฟ์เลยคุณไลฟ์เลย
그 많은 것들을
자,
ไอ้แน็กไม่อยู่แล้วนายจะบอกให้ยูอ่ะต้องต้องแต่งงานกับไอ้แน็กไอ้แน็กมีที่ดินเยอะ
찰리랑 꼭 결혼해야 된다고 땅이 많 아가지 고
มันรวยมันรวยแต่งกับมันเลย
엄청 부자라고 꼭 결혼해야 된대요.
แล้วมันน่ะชอบยู มันน่ะชอบยูมันเคยโทรบอก
어차 피 찰리가 가민님 꼭 결혼할 결혼
เพราะว่าตอนสัมภาษณ์ในแฉไงมันบอกว่ามันคุยกับคนอยู่
วางแผนแล้ววางแผนแล้ว
인터뷰 할 때도 막 친구
แล้วมันก็บอกว่า
เอาอีกเอาอีกเอาอีกแน็กยังไม่มาไม่ไม่เร็วเร็วเร็ว
분들이 랑 엄청 좋 다고 하셨 다
แล้วมันชอบยูอยู่กับเกาหลีแล้วยูต้องมานี่นะ
그리고 한국 갔다가 꼭 태국에 다시 와야 된다고 하셨어요.
เออ
무조건 아 근데 걱정 안 하셔도 되고 한국에 어 한국에서 일 정리하고 어 오랫동
ว่า
สมบัติมันเยอะ
안 있을 예 정으로
สมบัติมันเยอะ สมบัติมันเยอะ
เอาอีกเอาอีกมีอะไรมาล่ออีกเอาอีก
มีมันมีมันมีรถหลายคันมีเครื่องบินมีบ้าน
돈 엄 청 많고 땅도 많 고 집 도 많 고
I know, I know, 찰리, 찰리, many, many home and many 땅, 땅, 땅 뭐라고 하죠?
ตั้งตั้งคืออะไร
땅이 많은 것도 알고 있는데
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
제가 바라는 거는 조금만 이렇게 좀, 좀
ไลฟ์เลยคุณไลฟ์เลย
그 많은 것들 을.
ขายหน่อยไป